สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครู Pimlada Chatkeeraset นะคะ วันนี้เราจะเข้าสู่ห้องเรียนวิชาดนตรีค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนเรื่องจังหวะ จังหวะมีทั้งจังหวะช้า จังหวะปานกลาง จังหวะเร็ว เปรียบได้กับการเคลื่อนที่ของสิ่งต่างๆ ที่มีทั้งช้า ทั้งปานกลาง และเร็ว ซึ่งความแตกต่างกันของจังหวะนี้ทำให้เพลงแต่ละเพลงมีอัตราความเร็วที่ ต่างกันออกไปนั่นเอง ได้แก่ลูกดูข้างล่างนะคะ จังหวะมีแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน คือจังหวะช้า จังหวะปานกลาง และจังหวะเร็วนั่นเองค่ะ จังหวะช้าคุณครูเปรียบสิ่งที่เคลื่อนที่ช้ารอบตัวนักเรียนนะคะ วันนี้คุณครูยกตัวอย่าง เช่น เด็กเบบีกำลังคลานอยู่ค่ะ จังหวะปานกลางนะคะ สิ่งที่เคลื่อนที่ปานกลางรอบตัวเราคุณครูยกตัวอย่าง เช่น คนกำลังพายเรือนะคะ แล้วก็เด็กๆแล้วก็เดินอยู่ที่สนามหญ้าเห็นไหมคะ เดินกันอย่างจังหวะปานกลางนะคะ จังหวะเร็ว สิ่งที่เคลื่อนที่รอบตัวเราที่รวดเร็วนะคะ เช่น มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ ขับเร็วๆ รถยนต์ที่ขับสวนบนท้องถนนอย่างรวดเร็ว รวมไปถึงเครื่องบินที่บินอยู่บนท้องฟ้านะคะ โดยสรุปแล้ว กำเนิดเสียงที่เกิดของเสียงนั่นเอง โดยรวมองค์รวมใหญ่ที่เรานำมาสรุปเป็นเนื้อหาหลักของเราในวันนี้ค่ะ คือความหมายของเสียง เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนหรือการเคลื่อนไหวของสิ่งต่างๆ แล้วล่องลอย ตามอากาศมาเข้าสู่หูของเรา ที่มาของเสียงก็ถูกแบ่งออกเป็น2ลักษณะด้วยกันค่ะนักเรียนคือเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ และเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติค่ะ 3 ลักษณะของเสียงนะคะ จะถูกแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะด้วยกันคือเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงดัง เสียงเบา เสียงยาว เสียงสั้น 4 จังหวะถูกแบ่งออกเป็น 3 ประเภทค่ะ คือจังหวะช้า จังหวะปานกลาง และจังหวะเร็วนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทเรียนวันนี้นะคะ เป็นการสรุปเนื้อหาในเรื่องของการกำเนิดเสียงแล้ว แล้วเจอกันใหม่ เอ๊ะ ลืมไป วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย